สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นางจิปาถะมาแล้วนะคะ กลัวจะคิดถึงนะคะ วันนี้จะ พาทำเมนู ต้มยอด ต้มอะไรเนี่ย อันนี้ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ ต้มกะทินะคะ ยอดมะพร้าวอ่อนต้มกะทิ ก็จะประมาณเหมือนต้มข่าไก่นะคะ ก็จะมี นะคะ ส่วนก็จะเป็นใส่ไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านอันนี้ไปลวกก่อนนะคะเนี่ย แล้วก็ ยอดมะพร้าวอ่อน เครื่องปรุงก็จะเป็น ข่าอ่อนนะคะ แล้วก็หอม กระเทียมพริกสด ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ ก็จะเป็นหัวกะทิ ส่วนปรุงรสชาตินะคะ จะเป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็เครื่องหอมอีกอย่างหนึ่งก็คือ พริกไทยดำเม็ดพริกไทยดำนะคะ ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็กะปิ1ช้อนชา เกลือ1ช้อนชานะคะ อันนี้โขลกก่อนนะคะ แต่ก่อนจะโขลกเดี๋ยวเราไปเอาไก่ไปต้ม กับหางกะทิก่อนไว้รอก่อนเลยนะคะ เนี่ยนะคะ หางกะทิเราก็ตั้งไฟไว้รอเลย แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ตั้งทิ้งไว้เลย แล้วเราก็นำ กะปิพริกไทยดำแล้วก็เกลือโขลกรวมกันเลยค่ะ
โทรซ้ายนี่ดูได้ไหม หุงข้าว
อันนี้ไก่ที่ต้มกับหางกะทิก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง น่าจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เครื่อง เขาเรียกอะไร เครื่องครัวเหรอคะ ผักสวนครัว เครื่องต้มยำเหมือนเครื่องต้มยำใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย กะปิ พริกไทยดำแล้วเกลือที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ ใส่ลงไปเลย หอมมากเลย กระช้อนเอาฟองออกด้วยนะคะ กลิ่นหอมหอม มันก็จะประมาณเหมือนต้มข่าไก่นะคะ แต่ต้มข่าไก่มันจะมีใบยี่ลงยี่หร่าใส่ไปอีก วันนี้ไม่ได้ใส่ แต่ใส่เครื่องหอมเป็น พริกไทยดำแทนนะคะ ตอนนี้เราก็ปรุงน้ำมะขามเปียกไปก่อนนะคะ ใส่ไปสัก 2-3 ทัพพีก่อน เอาให้หมดเลย น้ำตาลปี๊บ อันนี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ใส่หมดเลย เดี๋ยวรสชาติค่อยปรุงเติมอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เติมกะทิ หัวกะทินะคะ นี่หัวกะทิ ตามด้วยยอดมะพร้าวอ่อนไปเลย ไม่ต้องรอให้เดือดนะคะ ใส่ลงไปเลย ตัวมะพร้าวอ่อนมันจะสุกง่ายนะคะ เติมกะทิมากน้อยแค่ไหนก็ แล้วแต่เลยนะคะว่า ชอบเข้มข้นมากน้อยขนาดไหน อันนี้เติมแค่พอท่วม แต่อันนี้มันสุกมันก็จะยุบไป ปิดฝาไว้สัก10 นาที10 นาทีแล้วนะคะ ของทำก็จะยุบลงไป ก็จะสุกแล้ว เดี๋ยวก็จะลดไฟ เป็นไฟ อ่อนนะคะ จะไม่ให้กะทิมันแตกมันนะคะ ลดไฟอ่อนให้มันรอให้มันเดือดนิดนึง มันหอมมากเลยค่ะ มันหอมจริงๆ ก็ชิมรสดูได้นะคะ ว่าจะชอบ เค็มแค่ไหน เปรี้ยวแค่ไหน หวานแค่ไหน เราตามชอบเลย เติมไปปลาน้ำปลาอีกนิดนึง ไม่ต้องหวานมากก็ได้เพราะว่ามะพร้า' วยอดมะพร้าวอ่อนมันจะหวานอยู่แล้ว อร่อย ใครอยากจะใส่ผงนัวก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบเลย อาหารทำเองกินเอง รสชาติตามใจเราเลยค่ะ พอเนื้อมะพร้าวสุกนะคะ แล้วแต่คนชอบเปื่อยหรือว่ากรุบๆนะคะ คือเนื้อมะพร้าวมันจะมีรสชาติหวาน แล้วก็กรอบๆแต่ถ้าเราไว้นานๆมันก็จะเปื่อย นิ่มๆ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ตามสะดวกเลย ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ยอดมะพร้าวต้มกะทิ หอมหวานมัน หวานมะพร้าวนะคะอย่าหวานมะพร้าวไม่ใช่หวานน้ำตาล ลองทำตามดูนะคะ รับรองอร่อยค่ะ